สวัสดีครับ พบพ้อกันอีกแล้วครับทางช่องนกเขาโนนระเบิดครับผม วันนี้พานกออกมานาอีกแล้วครับ พานกมานาลุ้นคอนเช้าจักชั่วโมงครับผม หมายทุ่งนาครับ หมายทุ่งนางามๆเลยครับผม นกป่าก็มีขันแน่นะครับเนาะ นกต่อก็ใส่แล้วนะครับผม มื้อนี้เป็นคิวของเจ้าภูระเบิดอีกแล้วครับ เอาสิหมานบ่หมานลองลุ้นกันเบิ่งครับอาจารย์ ไปครับผม โอเคครับผม ตอนนี้ก็ติดเรียบร้อยแล้วครับ ตัวแม่บินออกไปแล้ว เรียบร้อยครับผม บ่โดนครับ ขันอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ นกป่าก็เข้ามาก็เถียงกันได้แป๊บหนึ่งครับ เถียงกันกำลังดีครับ กระโดดเลย โอเคครับผม เดี๋ยวลงมาเบิ่งโตครับอาจารย์ โอเคครับผม ตอนนี้ก็ลงมาเรียบร้อยแล้วครับ เป็นเจ้าภูระเบิดกับเชลยครับผม โอเค โอเค ถือว่าหมานครับ ถือว่าได้เร็วครับมื้อนี้ เจ้าภูระเบิดขันโยนอยู่บ่โดนครับ ก็เข้ามาก็เถียง มาเรียกมาคู่กันคราวหนึ่งกระโดดได้ครับ โอเคครับ เอาเบิ่งเชลยกันครับอาจารย์ เชลยก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ นกข้ามฟากมาจากฝั่งพุ้นครับ มันเป็นสระเป็นห้วยครับนี่ ครับ เห็นขันอยู่แต่เช้าครับ ตอนไต่ก็บินข้ามมา มาเข้าเนาะครับเนาะ ฝั่งนี้ก็ยังมีขันอยู่ครับนี่ โอเคครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ถือว่าหมานครับ เจ้าภูระเบิดเฮ็ดได้ 1 แต้มครับ เอา จั่งใดก็ขอขอบคุณอาจารย์ทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่องเรานะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้เก็บนกเข้าบ้านกันครับผม ขอบคุณครับ